ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ ก็เคสนี้ที่ทักมานะครับ เป็นการติดล็อก สอง ชั้นนะครับ ช่วงนี้นะครับคนติดล็อก สอง ชั้นเยอะมากเลยนะครับ ลูกค้าทักหาผมเยอะเลยนะครับนะ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับยังปลด สอง ชั้นไม่ได้นะครับ ผมสามารถกู้ได้นะครับนะ เคสนี้ก็ไม่สามารถที่จะปลดล็อก สอง ชั้นได้นะครับ ก็เฟซนี้ไม่ได้โดนแฮ็กนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับแล้วก็ติดล็อก สอง ชั้นนะครับ มานานแล้วนะครับนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ ประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ ในการกู้นะครับจะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับ จากที่เข้าดูนะครับ Facebook นะครับ อีเมล รหัสผ่าน Facebook ยังสามารถเข้าได้นะครับ แต่ว่าเป็นการติดยืนยันนะครับ จากแอป Google นะครับ Authenticator นะครับ ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นั่นเองนะครับ ผมก็เข้าไปดูให้นะครับ ในการเข้าไปปลดล็อกนะครับ ผมต้องใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่าน Facebook นะครับ ที่สามารถเข้าได้นะครับนะ เข้าไปกู้ให้นะครับ แล้วก็ต้องใช้เอกสารนะครับ ทางราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือว่าใบอนุญาตใบขับขี่นะครับนะ ในการเข้าไปกู้ให้นะครับนะ ก็เคสนี้ก็ถือว่าผมใช้เวลาไม่นานนะครับนะ ก็สามารถที่จะเข้าไปปลดล็อก Facebook ได้นะครับนี่ ก็สามารถเข้า Facebook ผ่าน Google Chrome ได้นะครับ แต่ยังไม่สามารถเข้าเฟซผ่านแอปพลิเคชัน Facebook ได้นะครับ ผมก็ได้ทำการนะครับเข้าไปปลดล็อกให้นะครับ เพื่อที่จะให้สามารถเข้า Facebook นะครับ ในแอปพลิเคชันได้นะครับนะ เคสนี้นะครับก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเขามีรหัสผ่าน Facebook นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับที่สามารถเข้าได้อยู่นะครับนะ ก็สามารถที่จะเข้าไปปลดล็อกได้นะครับนะ อีกไม่นานนะครับก็สามารถเข้า Facebook ได้แล้วนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับ ก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับ ใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ก็รีบทักหาผมได้เลยครับ ยินดีให้บริการนะครับ